ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับ วันนี้ก็อยู่กับหมวกกันน็อคนะครับ ก็หูยึดน็อตนะครับน็อตที่ยึดหูกับกระจกเนี่ย หักไปแล้วนะครับ เหลือข้างเดียวเลยห้อยต่องแต่งเลยนะครับเนี่ย วันนี้ก็จะมาทำการแก้ไขให้มันใช้ได้กลับมาเหมือนเดิมนะครับ พอดีมันเหลืออยู่ข้างเดียวนะครับ ก็ต้องต้องทำการถอดน็อตพลาสติกตัวนี้นะครับ เอาไปเทียบน็อตหาเศษน็อตอุปกรณ์แถวบ้านอ่ะ เอามาเทียบกันดูนะครับว่ามันจะตรงกันไหม ก็ได้มาหนึ่งตัวนะครับ สั้นไปหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ ใช้ได้นะครับ ขอให้เป็นน็อตอ่าบานๆแบบนี้นะครับ เวลาขันเข้าไปมันจะได้หนีบนะครับ ตัวเก่าก็ขาดคาอยู่ตรงนั้น โชคดีครับที่มีตอขึ้นมา ก็สามารถใช้คีมนะครับ หนีบหมุนออกมาได้เลยนะครับ หมุนอ่าน็อตพลาสติกออกนะครับ หมุนถอนเข็มนาฬิกานะครับ อันนี้จะเป็นกล้องอ่ากล้องหลังนะครับ ไม่ใช่กล้องหน้านะครับ เป็นปกติเลยนะครับ หมุนออกนะครับ เป็นถอนเข็มนาฬิกา หมุนเอาให้ออกอ่ะ แล้วก็เปลี่ยนตัวใหม่ได้เลยอพอมันรวมแล้วก็ใช้นิ้วหมุนออกมานะครับ ก็เหลือแค่ตอนะครับ โชคดีนะครับที่ยังเอาออกได้ง่าย ๆ ก็จับหน้ากากขึ้นมาทาบเลยครับหนึ่งตัวผมจะใช้น็อตอันเดิมของมันใส่ไว้ก่อนครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ใช้ไขควงขันให้แน่นนะครับ เอาไขควงแบนครับขันให้แน่นเลยนะครับ แล้วก็ย้ายไปอีกฝั่งนึงนะครับ จับให้ตรงรูนะครับ ยัดเข้าไปนะครับ แล้วก็หมุนไปเลยนะครับ เพื่อนๆต้องไปหาน็อตที่ความโตเท่าเดียวกันมานะครับ แล้วก็เกลียวเท่าเดียวกันนะครับ ไม่งั้นมันใส่ไม่ได้ครับ อันนี้โชคดีผมหาตามเศษน็อตต่างๆในลังเครื่องมือ พอดีก็หามาได้แล้วก็ได้เลยใส่เข้าไปได้เลย ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็ทดสอบได้เลย ทดสอบโดยการยกขึ้นยกลงครับ ถ้ามันแน่นเกินไปให้เพื่อนๆไปคลายน็อตสองตัวเมื่อกี้ ได้นะครับ ถ้ามันหลวมเกินไปก็ตึงหน่อย ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ ไม่ยากนะครับ ก็เป็นการแก้ไขนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เอาละครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ